สบายดี ทำผมเพิ่งเสร็จ ล็อกหน้าไว้แล้ว ล็อกหน้า ล็อกหน้าไว้แล้วเห็นไหม ขยับหมดทุกอย่าง มาแต่งหน้า แต่งหน้าก็ไม่มีอะไร ทาแป้งไม่ใช่แต่งหน้า ถ้าแต่งหน้าก็ต้องมีครบเหมือนคนอื่นค่ะ อันนี้ไม่มีครบ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษค่ะ วันนี้ไม่ทำ วันนี้ไม่ทำผมหลอน ไม่อยากหลอนละ อยากได้ผมตรง ตรงแค่นี้ ไม่ได้ทำงานหลายวันแล้วอะ อีกไม่กี่วันก็ต้องไป ต้องไปทำฟันอีก ไปดึงฟัน ค่าใช้จ่ายก็เยอะ สิ้นเดือนแล้ว เราแต่งหน้าไม่เป็นอะ หอม หอมน้ำหอม หอมน้ำหอม ฉีดน้ำหอมเอาไว้ เขาบอกว่า อาบน้ำหมาดๆ แล้วก็ฉีดน้ำหอมมันก็จะหอม เราก็ทำชีวิตประจำวันกินข้าวเสร็จแล้ว ได้ปะ ทาสีสักหน่อยหนึ่ง มันจะรอดหรือมัน มันจะ หน้าเราอ้วนไหม ส่องกระจกดีกว่า ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้ว ใส่เสื้อนี่สองรอบสามรอบแล้ว ซักเสร็จแล้วก็ใส่อีก ชอบ โอเค